โยสวัสดีครับผมผมนาคัสครับ คลิปนี้ครับผมผมจะมาแนะนำสกิลและตัวละครของเกม Apex Legends นะครับผมเรามาดูกันเลยว่าเกมนี้นะครับมีตัวละครอะไรบ้างและแต่ละตัวสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมมาเริ่มที่ตัวแรกครับผม Bloodhound Passive Skill ของเขานะครับผมคือ skill Tracker หรือสกิลตามรอยเท้านะครับผมสกิลนี้เราจะสามารถมองเห็นรอยเท้าของศัตรูได้นะครับผมต่อมาครับเป็นสกิล Tactical คือสกิล Eye of the All Father นะครับผมสกิลนี้นะครับเมื่อเรากดใช้เราจะสามารถมองเห็นของที่อยู่ข้างหน้าเราได้นะครับหรือว่าจะเป็นกับดักต่างๆก็ตาม ต่อมาเป็นสกิล Ultimate นะครับผม Beast of the Hunt เมื่อกดใช้เนี่ยเราจะสามารถมองทะลุกำแพงต่างๆ ได้เหมือนกับเราใช้โปรมองทะลุได้เลยครับต่อมาครับ Gibraltar นะครับผมสกิล passive ของเขาคือ Gun Shield เวลาที่มือขวาของเราเล็งปืนนะครับมือซ้ายของเราก็จะเอาโล่ขึ้นมากันกระสุนนะครับต่อมาเป็นสกิล Dome of Protection ก็คือกางโดมออกมาสำหรับกัน damage ต่างๆนะครับไม่ว่าจะกันออกหรือกันเข้าก็ตาม และ Ultimate Skill นะครับผม Defensive Bombardment ถ้าอ่านผิดขออภัยนะผมก็คือจะเรียกระเบิดมานะครับผมเหมือนเป็นระเบิดควันนะครับ ถัดมาครับผมเป็น Lifeline นะครับผมสกิล passive ของเขาคือ Combat Medic ก็คือเวลาที่เราชุบเพื่อนเนี่ยเราจะชุบเร็วกว่าคนอื่นนะครับผมแล้วก็จะมีโล่ขึ้นมาป้องกันตอนที่เราชุบคนอื่นนะครับผมแล้วก็เวลาที่เราใช้ไอเทมเพิ่มเลือดนะครับเราจะใช้ได้เร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนสกิล Tactical นะครับผมก็คือ Dog Heal Drone นะครับผมจะเรียกโดรนออกมาแล้วก็ฮิวให้เพื่อนนะครับส่วน ulti ของ Lifeline นะครับก็คือ Care Package ก็จะเรียกคล้ายๆกับ AirDrop มานะครับก็จะมีของอยู่ประมาณ สาม ชิ้นด้วยกัน ซึ่งเป็นของที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับต่อมาเป็น Pathfinder ครับผมสกิล Passive ของเขาเนี่ยก็คือสกิล Inside Knowledge ก็คือสกิลที่ทำให้รู้ว่าวงต่อไปเนี่ยจะเกิดขึ้นประมาณตรงไหนเพื่อให้เราสามารถคาดคะเนวงถูกและสามารถเข้าวงได้อย่างถูกทิศถูกทาง ต่อมาเป็นสกิล Tactical นะครับผมคือ Grappling Hook จะยิง hook ออกไปข้างหน้า แล้วก็ดึงตัวเราตามไปเพื่อให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว ต่อมาเป็นสกิล Ultimate ก็คือ Zipline Gun ก็คือสร้าง zipline เพื่อนในทีมเนี่ยสามารถโหน zipline ตามเราไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วนะครับ ต่อมาครับ Wraith นะครับผมสกิล passive ของ Wraith เนี่ยก็คือ Voice from the Void ก็คือเราจะได้ยินเสียงเหมือนเสียงหลอนอยู่ตลอดเวลาเป็นเสียงรอบๆตัวนะครับ เสียงคนเดินอยู่รอบๆตัว ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถรู้ได้ว่าศัตรูเนี่ยอยู่ประมาณทิศไหนอะไรยังไงนะครับผมต่อมาเป็นสกิล Tactical Into the Void คล้ายๆ Wind Walk นะครับ คือเราจะสามารถพุ่งไปที่ต่างๆได้นะครับ ตอนที่เราพุ่งเนี่ยเราก็จะไม่โดน damage สกิล Ultimate ก็คือ Dimensional Rift นะครับ คือสกิลที่เราสามารถสร้าง Portal ขึ้นมาได้จากจุด A ไปจุด B นะครับผมขึ้นมาเป็นเวลา หกสิบ วินาที ต่อมาครับ Bangalore Passive Skill คือ Double Time คือเราสามารถวิ่งยิงได้เลยนะครับผมตัวนี้ ส่วน Tactical Skill คือ Smoke Launcher คือเราจะสามารถปล่อยควันออกไปนะครับผมหรือยิงกลุ่มควันออกไปนะครับผม Ultimate Skill เนี่ยคือ Rolling Thunder เหมือนเรียกระเบิดมาลงจุดที่เราต้องการนะครับผมประมาณนั้น มาต่อที่ตัวที่ เจ็ด ครับผม Caustic นะครับ Passive Skill ของเขาคือ Nox Vision นะครับผมคือสกิลที่สามารถมองทะลุแก๊สน็อกของเขาเองได้ Tactical Skill คือ Nox Gas Trap นะครับผมคือการสร้างกับดักแก๊สพิษขึ้นมานะครับผมโดยจะสามารถสร้างขึ้นมาได้ หก จุด และเมื่อศัตรูเดินผ่านวิ่งผ่านหรือว่ายิงโดนเนี่ยกระป๋องแก๊สที่เขาวางไว้เนี่ยก็จะระเบิดออกมานะครับผม ultimate ก็คือ Nox Gas Grenade ก็คือการปาระเบิดแก๊สพิษของเขาออกไปนะครับ และตัวสุดท้ายของคลิปนี้ก็คือ Mirage นะครับผม Passive Skill ของเขาคือ Encore เมื่อเราน็อกแล้วเนี่ยก็จะสร้างเหมือนหุ่นจำลองขึ้นมาประมาณ ห้า วิเพื่อหลอกศัตรูนะครับ ต่อมา Tactical Skill นะครับผม อ่านชื่อสกิลไม่ออกนะครับผมแต่ว่าอ่านสกิลออกเขาบอกว่าสร้างโฮโลแกรมออกมานะครับ แล้วก็ให้โฮโลแกรมเนี่ยวิ่งออกไปเพื่อให้ศัตรูเนี่ยสับสนนะครับ ส่วน Ultimate Skill ของ Mirage นะครับผมคือ Vanishing Act ก็คือสร้างโฮโลแกรมขึ้นมารอบๆตัวเรา แล้วก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยล่องหนนะครับ เราก็สามารถอ้อมไปข้างหลังของศัตรูแล้วเราก็สามารถหลอยศัตรูจากข้างหลังได้เลยนะครับ และนี่ก็คือตัวละครและสกิลทั้งหมดของเกม Apex Legends นะครับผม ถ้าชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ